ไอ map นี้เนี่ย ไอตัวนี้เนี่ย มันชื่อว่า Grave เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ โอเค เข้ามาใน map แล้วเนี่ย เอ่อ เราอยู่ในบ้านเหรอเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย food อาหารนะ มี food ด้วย อ่ะ กด shift เพื่อวิ่งนะครับผม เอ่อ เกมนี้ไม่ทำอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย กระสุน hammer มีค้อน โอ้ my god เฮ้ย มีเหนื่อยด้วยนะครับผม มี stamina อ๋อ นี่ไง นี่ไง หลอดเลือดหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอ้ย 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 เชี่ย โอ้ อื้อหือ กูมีปืน กูมีปืนนะ กูมีปืนนะ มีปืนนะ ไหนมันอยู่ไหนฮะ หืม เอ้ย อื้อหือ แตก ไม่ได้น่ากลัวนี่ อื้อหือ ไป ไป อ่า โอ้ย เจ็บเลย ระบบเกมเข้าใจง่ายมาก ผมว่าไม่ซับซ้อน นี่เลยเนี่ย shotgun ไม่ใช่ แฉลง เอา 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 ไอ้เหี้ยนี่ เอา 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 แฉลงบั๊ก เอา ไอ้เหี้ย เก็บไม่ได้ ไปดีกว่าครับ เฮ้ย จะ จะเย็นแล้วนี่ว่า โอ้ มันจะเย็นแล้วครับ เราไปหาที่แคมป์ดีกว่า เอา ไอ้เหี้ย โอ้โห มาแล้ว มา อุ้ย ไม่โดน มาดิ อ้า reload ครับ reload ผมไม่มีบ้านอยู่ เอาชีวิตรอดเกมเล่นเพลินๆไงประมาณนี้มั้ง ผมก็ว่านะ ว่าแต่มันกระสุนมันหายากจังเลย อืม อืม ไป ไป มึงไปไม่ไป ไป ไปดิ ไป ไปดิ มึงเจอไอสัตว์ เหี้ย ไม่ได้เก่ง อย่า กูซ้ำ กูซ้ำ ตีงู ตีให้ตาย ได้เงิน ได้ดับเงินเฉยเลย นี่อะไรเนี่ย จี พี เอส ว้าว อ๋อ ต้องคลิกค้างแล้วเหรอ เอาไว้ดูเหรอครับว่าแบบใครอยู่ที่ไหนบ้างใช่ไหม อ่า นี่ ตอนนั้นมีคน เอ้ย ด้านหน้าเรามีคนสองคนนี่ ได้ จี พี เอส เฉยเลย bro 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 นี่ แค่นี้ก็เข้าไม่ได้แล้วผมว่านะ นี่ มึงเป็น เฮียอะไรหืม ดุเหรอดุเหรอดุเหรอ อืมหืมหืมหืม อย่าออกไปเพื่อนอย่าออกไป อืม เดี๋ยวเดี๋ยวกูขอเคลียร์ตรงนี้ดิกูลำบากใจอยู่กับมันว่ะไอ้เหี้ย อืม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 เก่งเหรอไอ้สัตว์ โหปิดมิดชิดเลยว่ะเพื่อน เพื่อนปิดมิดชิดเลย bro เฮียอะไรเฮียอะไรไร้สาระไอ้สัตว์ ไร้สัตว์ไร้สาระมามา อย่าอย่าไร้สาระมึงอะอย่าบินอย่าบินไม่ต้องบินหนีอ้า โอเคโอเค ไปไล่เฮีย